ค่ะนี่คือห้องพระของมิกกี้นะคะ อันนี้ให้ชมนะคะ ที่เก็บ พันพุ่มเงินนะคะ เต็มห้องแล้วนะคะ ห้องนี้4 เมตรครึ่งคูณ6 เมตรครึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระของมิกกี้นะคะ นี่จะเป็นโดมนะคะ ให้ความหมายของธรรมจักรนะคะ ซึ่งมีดอกบัวขอเป็นลายทันสมัยนะคะ คือประยุกต์เป็นแบบทันสมัย นี่คือห้องพระของมิกกี้นะคะ จะมีพระเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือพุ่มเงินที่มาเรียงรายที่ห้องนะคะ เป็นความคิดและการออกไอเดียการทำพุ่มกฐินนางฟ้าบนดินนะคะสำหรับเจ้าภาพที่จะอุ้มไปถวายพระนะคะ บางวัดก็เก็บนะคะ บางวัดก็ไม่เก็บนะคะ อย่าเสียใจนะคะ ขอให้นางฟ้าประธานกฐิน เทพบุตรเทพธิดาได้อุ้มพุ่มกฐินสวยๆไปถวายวัด ถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึก เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของตนนะคะ ที่ได้ถวายกฐินเป็นเจ้าภาพกฐินและถวายพระไตรนะคะ ที่สำคัญบาท และปัจจัยนะคะ ปัจจัยเนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะฉะนั้นมิกกี้เป็นคนปราณีตทุกอย่างชอบของสวยของงามและของหรูหรา นะคะ อันนี้ก็ เป็นพุ่มกฐินที่มิกกี้ เก็บไว้นะคะ อันนี้คือกระจกห้องกระจกบ้านมิกกี้นะคะ ก็ให้ดูว่า อันนี้นะคะ มามุมนี้นะคะ มาเห็นมุมนี้แล้วก็จะเห็นว่ามันสวยขนาดไหน สวยมากค่ะ สวยมาก เนี่ยได้เห็นนี่มองผ่านกระจกนะคะ มองผ่านกระจกก็จะเห็นเงินจำนวนมาก แล้วก็มีมิกกี้ด้วยค่ะ อย่าดูเลยค่ะ อย่าดูยายแจ๋วเลยค่ะ ดูเงินดีกว่านะคะ เงินสวยค่ะ เงินสวยค่ะ สวยขนาดไหนก็ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ มิกกี้ไม่รู้จะถ่ายมุมไหน ดี นะคะ จะมามุมนี้ ก็เป็นมุมที่มิกกี้ต้องเดินไปเดินมาในห้องพระ ถามว่าเยอะขนาดไหนก็เยอะค่ะ ค่ะ นะคะ เดินไปท่ามกลางเงินทอง มีความสุขไหมคะ ไปแต่ละวัด อันนี้จะไปทุกวัดเลยนะคะ วัดใดลูกค้าท่านใดสั่งไว้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกวัดนะคะ ขอสาธุสาธุสาธุ ผู้ใดเป็นประธานกฐินหรือจะยกพุ่มเงินไปถวายพร้อมผ้าไตรนะคะ และบาท สนใจที่จะอุ้มพุ่มกฐินงามของทีม พุ่มกฐินนางฟ้าบนดิน ติดต่อได้ที่เบอร์ 093-2511199 093-2511199 หรือ 092-223-5982 092-223-5982 นะคะ ยินดีรับใช้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ